ก็คลิปแนวนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมวันพั้นแมนในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับตัวละครตัวใหม่นะครับอย่างเจ้า อะตอมิคUR นะเนื่องจากวันนี้นะครับทางเซิร์ฟจีนเนี่ยก็มีการเพิ่มอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวของเจ้า อะตอมิคUR เข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของปลอกแขนของอะตอมิคนั่นเองนะซึ่งเอฟเฟกต์นะครับบอกได้เลยว่าสวยมากๆคุณผู้ชมซึ่งผมเนี่ยก็ชอบมากๆนะครับจะเป็นดวงดาวสีม่วงเนาะแล้วก็มีการฟาดนะครับเป็นแสงสีฟ้านะครับซึ่งสวยงามมากๆคุณผู้ชมดูดิ คือแบบสวยจัดๆเลยนะครับก็ใครที่จะเล่นเจ้า อะตอมิคUR นะครับก็ควรจะมีอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวให้มันด้วยนะเนื่องจากมันก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันดับ2ของเซิร์ฟเวอร์แล้วกันเนาะเนื่องจากเขาเนี่ยใช้ตัวละครอย่าง อะตอมิคUR นะครับแล้วก็ไม่ได้เอาตัวหลักลงมาซึ่ง อะตอมิคUR ของเขานะครับปัจจุบันเนี่ยก็เป็น4ดาว3ดาวม่วงนะแต่ว่าเขามีตัวละครอย่างซุยริวไงซึ่งซุยริวของเขาเนี่ยยังของเต็มอยู่นะครับมากับคอของเจ้าอัศวินขับเคลื่อนเนาะซึ่งอะตอมิคนะครับสำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่ถือว่าดีอยู่แต่ว่า มันไม่ได้เก่งขนาดที่แบกทีมได้เหมือนกระบองเหล็ก อ่ะก็พลังอยู่ที่28ล้านนะครับ damage 2ล้าน8แสนเลือด10ล้านนะครับอุปกรณ์เฉพาะ3ดาว passive 2ด้วยนะก็หลังจากที่เป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวนะครับก็จะเป็นการ ulti ถึง 450% ของ damage นะครับแล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะติดสถานะเนาะแล้วก็จะมีในการลบหลดหลีกนะครับถึง 15% แล้วก็จะมีการ stack 3 ครั้งเหมือนเดิมนั่นแหละคุณผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้นะครับกับตัวของ Atomic UR นะครับคือหลักๆเลยเนี่ยมันต้องเป็นตัวละครที่มันต้องยืนนานๆนะครับคอย spam skill รัวๆเนาะมันถึงจะเก่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของ passive พิเศษ2เนี่ยมันดีมากนะในเรื่องการลด damage ของฝั่งตรงข้ามลงนะครับมันทำให้ทีมของเราเนี่ยอึดขึ้นด้วยนะ ประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับถ้าใครที่จะแบบจะเอาไปเล่นเนี่ยก็เล่นได้นะครับเนื่องจากมันลดทั้งเรื่องของ damage ด้วยเห็นไหมผมเปิดมาก็โดนลด damage ไปเลยนะครับจากนั้น Atomic UR ครับเข้ามาฟาดฟันไปก่อนทีนึงครับที่66ล้าน damage แล้วติดสถานะไปเลยคุณผู้ชม ก็คือเอฟเฟกของมันนะครับคือบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับทำออกมาดีมากๆเลย ไปครับเมทนายของเราขึ้นยิงไปก่อน1ครั้งครับ damage ของเราเนี่ยจะ drop ลงแบบเยอะมากๆผู้ชมไหม damage ของผมเนี่ยมันจะเบาลงแบบจัดๆเลยนะเมื่อก่อนเมทนายก็ยิงอยู่ที่160ล้าน170ล้านนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือ drop ลงเยอะเลย ทัตสึมากิ ulti เข้ามา1ครั้งครับจากนั้น อะตอมิคUR ครับเข้ามาอีก1ครั้งครับจากความสามารถของมันนะเห็นไหมครับก็จะแรงขึ้นนะ ประมาณนี้แรงขึ้นหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจมองไม่ทันเหมือนกันซุยริวต่อยเข้ามา1ครั้งครับคือจริงๆเนี่ยผมอยากให้สถานะในการ ของมันเนี่ยดีขึ้นกว่านี้หน่อยนะถ้าดีขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับมันจะเป็นตัวละครที่เก่งเลย เห็นไหมซุยริวเราต่อยไม่ถึง100ล้านแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยก็คือต่อย100ล้านแน่นอนนะครับคอของม้าแต่ว่าพอเจอเจ้าอะตอมิค passive 2เข้าไปนะครับ damage เราเนี่ยจะลดลงแบบฮวบฮาบเลย ulti เข้าไปครับปูริพิซันเนอร์ จากนั้นครับโบรอสได้ ulti เลยคุณผู้ชมสาด skill ไปก่อน1ครั้งที่72ล้าน damage นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางด้านของเซิร์ฟไทยเนี่ยก็มีอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าโบรอสเนี่ยเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คงจะมันกันเลยทีเดียวนะครับฉีดสวยงามมาก อัศวินกับเพื่อนครับควิดมา1ครั้งคุณผู้ชม แล้วก็มาครับอะตอมิคUR ครับได้ฟาดฟันอีก1ครั้งเข้าไปที่169ล้าน damage นะครับ damage ก็แรงขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับกับความสามารถของเจ้าอะตอมิคUR นะครับถ้าไปเทียบกับปู่บอมปู่บอมก็แรงกว่าอยู่ดีนะคุณผู้ชม นะครับหรือไปเทียบกับกระบองเหล็กเนี่ยกระบองเหล็กก็แรงกว่าอยู่ดีแต่ว่าต้องอยากเห็นแบบ มันไปอยู่กับตัวละครอย่าง King UR นะครับถ้าไปอยู่กับ King UR เนี่ยเราจะได้เห็น damage ที่มันชัดเจนขึ้นเนาะว่าถ้าเจอกับตัวที่ buff ให้แล้วเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคอของอัศวินกับเพื่อนหน่อยนะครับเอามาดูกันก่อนว่ามันจะยืนไหวไหมหรือว่า damage ของอะตอมิกเนี่ยมันจะทำเพิ่มได้ไหมนะเผื่อว่าใครที่แบบ ไม่ได้ใช้คอโบลอสเนาะเราจะลองใช้คอของม้าดูนะครับ ก็พลังอยู่ที่112ล้านนะครับได้มาเนาะ โอเคเจอกับทีมเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะว่าไปเจอกับอีกทีมหนึ่งดูนะครับอีกทีมหนึ่งเนี่ยก็พลังอยู่ที่ประมาณ130ล้าน นะครับไม่รู้ว่าจะได้เห็น skill หรือเปล่านะ อ่ะมา ตอนครับเปิดมาก็อะตอมิกครับได้ฟาดฟันมาก่อนทีนึงครับที่76ล้าน damage นะครับติดสถานะไปถึง5ตัวนะครับ ปาดาวกระจายจากโซนิกไป1ครั้งฮะ อัศวินขับเคลื่อนของเราครับก็ขิดไป damage จะ drop ลงแบบ เยอะครับ drop ลงแบบ เยอะมากๆคุณผู้ชมเห็นไหม คือเราต่อยแบบเบาจัดๆเลยคุณผู้ชมไม่ทันได้ยิงเท่าไหร่จริงๆต้องไป100ล้านแล้วนะ โอ้100ล้านนะ ก็อยู่ที่ประมาณ116ล้านนะครับแต่ปกติมันขึ้นไป106 107เลยแต่ว่าโดนลด damage ไป 30% ใช่ไหม ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะ ปาดไป1ครั้งนะครับ61ล้าน damage นะฮะ โซลิวต่อยเข้ามาครับ ไปฮะโซลิวของเราครับขึ้นแล้วก็หวดลงไป1ทีครับคุณผู้ชมแล้วไปแถวหลัง1ครั้งที่88ล้าน damage มาแถวหน้า61ล้าน damage นะครับคือจริงๆมันต้องไปแบบ150ล้าน160ล้านเลย damage มัน drop ลงเยอะครับคุณผู้ชมก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับซึ่งถ้ามันติด meta เนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบโคตรยาวนานนะคุณผู้ชมถ้าแบบไปเจอนะโอ้167ล้าน damage นะครับแรงมาก ก็อยู่ประมาณนี้เนาะกับ อะตอมิค UR นะครับเผื่อว่าใครที่แบบ ชื่นชอบนะครับมันได้ประมาณนี้จริงๆแต่ว่ามันอาจจะอัพแบบ5ดาวม่วงเนี่ยมันอาจจะเก่งกว่านี้ไงเราก็ยังไม่เห็นใช่ไหมแบบกระบองเหล็กอย่างที่แบบมันมาช่วงต้นๆเนี่ยคุณผู้ชมก็หลายๆคนนะครับอาจจะบอกว่ามันไม่เก่งเลยนะครับแต่ว่าพอมันเป็น5ดาว5ดาวม่วง passive 2อุปกรณ์เฉพาะ3ดาวเนี่ยคือแบบโคตรเก่งเลย ครับต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่า มันจะมีตัวมาช่วย buff ไหมเนาะแต่ว่าผมยืนไม่ไหวเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูทีมนี้แล้วกันนะครับพลัง135ล้านเนาะมีตัวละครอย่าง อะตอมิค UR ด้วยนะครับ แต่ว่าทัตซึมากิของคนนี้น่าจะเก่งมากเลย อ่ะก็พลัง24ล้านนะครับอุปกรณ์เฉพาะ3ดาว passive 2นะครับ damage 2,430,000นะฮะ กลัวตัวอื่นของเขาก็ดีนะครับก็เอาทีมเต็มลงอ่ะ คือผมสู้ทัตสึมากิไม่ได้เลยนะถ้าใครที่มีทัตสึมากิคุณผู้ชมก็ปั้นเล่นได้แบบยาวๆเลยนะมันเป็นตัว UR เข้ามาตัวแรกนะครับแต่ว่ามันก็ยังติด meta อยู่ ไม่ใช่สิไม่ได้ติดใช่ไหม อ๋อใช่ฮะ meta หลักไม่ติดเนาะ แต่ว่ายังเป็นตัวละครที่เล่นได้อยู่นะครับ ปาดมาครับจากอะตอมิกนะฮะติดทางด้านของบทขยี้ไปนะครับ ฝัดประกายแสงครับสับมา1ครั้งฮะ
不愉快。
แล้วทัตสึมากิมาแล้วคุณผู้ชม190 ล้าน damage นะครับแรงมาก ฟูบุกิเข้ามา combo ยัดเข้าไป1ครั้ง439ล้าน damage เหมือนจะยืนไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทัดไปแน่นติดตามเรื่อยๆอ่ะ อาจจะไม่ได้เห็นนะเนี่ยโอ้โหติดตามไปด้วยฮะอะตอมิก แล้วผมก็คงจะยืนไม่ไหวนะ หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ มีทนายฟังเขาได้ขึ้นยิงฮะ คืออย่างที่เขาเนี่ยมีตัวละครอย่างอะตอมิกไงเราก็โดนลด damage ไปแล้วนะครับเราก็
不愉快。消えて。
ปิดไม่ลงแล้ว ถ้าพลังที่แบบใกล้ๆเคียงกันเนี่ยผมคิดว่าถ้ามีอะตอมิกอยู่ในทีมมันจะดีกว่านะเพราะว่ามันลด damage ได้ จะไหวหรือเปล่าจะได้เห็น
不愉快。
skill ไหม
消えて。
หมดแต่ว่าทัด227 ล้านฮะล่วงไปเลยคุณผู้ชมล่วง3เลยครับ อ่ะ ulti เข้ามาอีก1ครั้งครับเรียบร้อยคุณผู้ชมหมดทีมฮะ แม่งเก่งจริงนะตัวละครอย่างทัตสึมากินะครับอ่ะก็คลิปนี้นะครับขอสรุปเลยแล้วกันเนาะตัวละครอย่างอะตอมิกนะครับก็หลังจากที่มีการเพิ่มอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวเข้ามานะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็เก่งขึ้นนะครับมันเก่งขึ้นแหละเพราะว่ามันมีในการลดเรื่องหลบหลีกด้วยอะไรด้วยนะครับมีการลด damage ด้วย และก็จะมีเรื่องของการเพิ่ม damage ใช่ไหมเวลา ulti นะครับแต่ว่า โดยรวมนะครับก็ กระบองเหล็กยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบดองตั๋วรอนะครับกระบองเหล็กคิงเนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้คู่กันได้นะครับส่วนปูบอมสามารถข้ามได้นะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูปูบอมที่แบบ5ดาว5ดาวม่วงแบบหนักๆเลยนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนเนาะแต่สำหรับผมนะครับถ้าใครที่ปั้นซุยริวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถข้ามปูบอมได้นะครับความสามารถคล้ายๆกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไรนะครับใช้ซุยริวยังจะดีกว่าด้วยนะครับประมาณนี้คุณผู้ชมนะกับคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ